การเลี้ยงปลาหมูในบ่อปูน บ่อผ้าใบ การเลี้ยงปลาหมูในบ่อปูน บ่อผ้าใบนั้น เหมาะกับผู้ที่ต้องการเลี้ยงปลาหมูในปริมาณที่ไม่มากเกินไป เลี้ยงไว้บริโภค เลี้ยงไว้จำหน่ายเป็นรายได้เสริม เลี้ยงไว้ขายลูกปลา หรือมีพื้นที่ในการเลี้ยงจำกัด ซึ่งจะช่วยให้สะดวกในการจัดการต่างๆ ทั้งการดูแลรักษา การให้อาหาร การทำความสะอาดบ่อ ไปจนกระทั่งการจับปลา แต่การเลี้ยงที่จะประสบผลสำเร็จและมีการเจริญเติบโตที่ดีนั้น ต้องมีการดำเนินการเลี้ยงเลียนแบบธรรมชาติในบ่อดิน หรือแหล่งอาศัยในธรรมชาติของปลาหมูเป็นหลัก โดยมีแนวทางดังต่อไปนี้ บ่อเลี้ยง บ่อปูนที่เลี้ยงนั้นสามารถใช้ได้ทั้งบ่อสี่เหลี่ยมก่อเองขนาดต่างๆ และวงบ่อกลมสำเร็จรูป บ่อใหม่ให้ทำการแช่บ่อเพื่อลดความเป็นกรดของปูนด้วยต้นกล้วยสับหรือน้ำส้มสายชู แช่ไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน หรือสังเกตดูว่ามีพวกลูกน้ำเกิดขึ้นแล้ว ก็แสดงว่าใช้ได้ ส่วนบ่อผ้าใบกระชังบกก็ล้างทำความสะอาดและแช่น้ำทิ้งไว้ สาม วัน เพื่อชะล้างกลิ่นเคมีที่อาจติดมา น้ำที่ใช้เลี้ยง น้ำที่ใช้เลี้ยงนั้นหากเป็นน้ำคลอง น้ำบาดาล น้ำประปาหมู่บ้านก็สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นน้ำประปาภูมิภาค ควรพักไว้ ห้าถึงเจ็ด วัน ก่อนที่จะนำมาเลี้ยง เพราะมีคลอรีนที่สามารถส่งผลต่อปลาได้ โดยระดับน้ำที่ใช้เลี้ยงจะสูงประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ที่หลบซ่อนและวางไข่จะใส่ที่หลบซ่อนของปลาหมูลงไป ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญในการเลี้ยงปลาหมู เช่นท่อ พี วี ซี กระบอกไม้ไผ่ เป็นต้น ความยาวก็ตามความเหมาะสมในแต่ละขนาดบ่อ หากเลี้ยงเพื่อเพาะพันธุ์ ก็ให้ใส่ก้อนหินกลมเกลี้ยงไม่มีคมลงไป เพื่อให้ปลาวางไข่ได้ ที่ใช้หินไม่มีคม เพื่อที่จะไม่ทิ่มแทงบ่อผ้าใบขาดได้ แต่ถ้าบ่อปูนก็หินทั่วไป ขนาดประมาณกำมือ ใส่ตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ ก้อนตามขนาดของบ่อ เพราะปลาในธรรมชาติมักอาศัยตามแหล่งโขดหิน กิ่งไม้ และวางไข่กับวัสดุเหล่านี้ พันธุ์ปลา พันธุ์ปลาหมูที่นิยมเลี้ยงและหาได้ง่าย โดยมากจะเป็นปลาหมูขาว หรือปลาหมูหางแดง และปลาหมูข้างลาย ซึ่งสามารถเลี้ยงรวมกันได้ โดยสามารถหาได้ตามฟาร์มเอกชน หรือตามกลุ่มผู้เลี้ยงใน เฟซบุ๊ก ขนาดปลาหมูที่นิยมเลี้ยงนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเลี้ยงเพื่ออะไร ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์จะปล่อยในอัตรา สิบ คู่ต่อตารางเมตร ถ้าขนาดเริ่มเลี้ยงจากตัวเล็กก็ควรเป็นขนาดที่มีอัตราการรอดที่สูง คือประมาณ สอง นิ้วขึ้นไป ก็จะปล่อยในอัตรา ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวต่อตารางเมตร เช่นบ่อ สามคูณสาม เมตร ก็จะปล่อยประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ตัวเป็นต้น โดยก่อนปล่อยก็ควรแช่ถุงปลาไว้ในบ่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้ปรับอุณหภูมิน้ำในบ่อและในถุงให้คงที่ แล้วค่อยๆปล่อยปลาลงไปในบ่อ เพื่อป้องกันปลาช่องน้ำ วันแรกที่ปล่อยยังไม่ต้องให้อาหาร ให้ปลาปรับตัวกับที่อยู่ใหม่ก่อน จะเริ่มให้ในวันถัดไป อาหาร อาหารที่ใช้เลี้ยงปลาหมูนั้นจะเป็นอาหารสด เช่นเนื้อหอยไส้เดือน และอาหารเม็ดปลาสำเร็จรูป ซึ่งจะเป็นแบบจมน้ำหรืออาหารกุ้ง ให้สลับกันระหว่างอาหารสดกับอาหารเม็ด เพื่อเป็นการประหยัดค่าอาหาร โดยอาหารสดหากภายในสองวันกินไม่หมดก็ให้ตักออกเพื่อป้องกันน้ำเน่าเสีย หรือหากท่านใดจะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูปอย่างเดียวก็ได้เช่นกัน โดยการให้อาหารจะให้วันละหนึ่งครั้งในช่วงเย็น การดูแลคุณภาพน้ำควรหมั่นดูดตะกอนของเสียพื้นบ่อออกด้วยการใช้สายยาง ดูดออกแบบการลักน้ำหรือปั๊มดูดออก อาจเพิ่มออกซิเจนในน้ำด้วยปั๊มออกซิเจนในเวลากลางวัน หรือใช้แบบโซลาร์เซลล์ก็จะช่วยประหยัดไฟ หมั่นสังเกตสีและกลิ่นของน้ำ ถ้าสีเริ่มคล้ำหรือมีกลิ่น ก็ดูดน้ำดูดตะกอนออก แล้วเติมน้ำเข้าไปเท่าเดิม หากบ่อพ่อแม่พันธุ์ก็จะเปิดน้ำจากสายยางลงบ่อ เพื่อเลียนแบบน้ำไหล ช่วยให้การเจริญเติบโตที่ดี และกระตุ้นการผสมพันธุ์ในแบบธรรมชาติ ระยะเวลาการเลี้ยง ปลาหมูเลี้ยงไป สี่ถึงห้า เดือนก็สามารถจับขายได้แล้วสำหรับไซส์ทำกับข้าว หรือหากอยากได้ขนาดใหญ่กว่านั้น ก็เลี้ยงไป สิบถึงสิบสอง เดือน ขนาดพ่อแม่พันธุ์นั้นก็จะเลี้ยงประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เดือน ซึ่งก็จะสามารถจับขายได้ในช่วงอายุที่แตกต่างกันไป ทั้งขายแบบลูกปลาอายุ สาม เดือน ราคาตัวละประมาณ ห้าถึงแปด บาท ปลารุ่นอายุ หกถึงเจ็ด เดือน ตัวละ สิบถึงสิบห้า บาท ถ้าเป็นไซส์พ่อแม่พันธุ์อายุ หนึ่งจุดห้า ปีขึ้นไป ก็จะตกตัวละประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเป็นต้น โดยราคาขายตลาดทั่วไปก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท ราคาก็จะขึ้นลงตามกลไกตลาด ปลามีมากมีน้อย หายากหาง่ายณช่วงเวลานั้นๆนะครับก็หวังว่าเรื่องราวที่ได้นำเสนอไปจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนำไปต่อยอดกันได้นะครับ สวัสดีครับ